ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ในเช้าของวันที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2563 ณ สวนธรรมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ชีวิตที่มีความสุข เราจะต้องทำแบบไหน ยังไงหรือเจ้าคะ เราจะได้มีชีวิตที่มีความสุขนะเจ้าค่ะ เพราะดวงจิตทั้งหลาย ต่างก็หาความสุขให้กับตนเอง แต่บางคนก็หาความสุขไม่เจอ บางคนก็หาความสุขเจอเพียงแค่พักเดียว เราจะต้องทำแบบไหน ยังไงดีหรือเจ้าคะ เราจะได้เป็นชีวิตที่มีความสุข และเป็นความสุขที่สุขอย่างแท้จริง สุขตลอดไปนะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ฟังแล้ว ก็พิจารณาตามด้วย จะได้เห็นตามและเข้าใจตาม เมื่อเห็นตามเข้าใจตามได้อย่างถูกต้อง จะได้ค่อยๆฝึกฝน ขัดเกลา จิตของตนให้เป็นไปในทาง ที่ดีนั้น ชีวิต ก็จะได้เป็นไปในทางที่เป็นสุข ชีวิต จะได้เจริญไปในทางที่ดี พระยาธรรมเอ่ย ความสุขในวัฏสงสารนี้ มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นลูก คือการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ทำจิตของตน ให้มีพลัง ทำจิตของตนนี้ ให้รู้ตื่น ตราบใดก็ตามลูก ถ้าจิตของเรายังมืดมิดมืดบอดอยู่ จิตของเรายังคลุกเข้ากับกิเลสตัณหา กรรมวิบากอัตตาและตัวตนอยู่ เราไม่มีทางที่จะมีความสุขได้หรอกลูก เพราะมันก็จะมี สิ่งต่างๆมากมายเข้ามา ทำให้เรา เกิดความโลภความโกรธความหลง เกิดความยึดความอยากการเบียดเบียน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็เบียดเบียนตน ทำอยู่เช่นนี้เป็นอยู่เช่นนี้เปรียบเสมือน บุคคลผู้ไม่ร้อน ก็จะต้องไม่อยู่ใกล้ไฟ ไม่จมอยู่ในกองไฟ บุคคลผู้จมอยู่ในกองไฟ บุคคลผู้อยู่ใกล้ไฟ ก็ย่อมร้อนเป็นธรรมดา กิเลสตัณหากรรมวิบาก คือกองทุกข์คือเพลิงไฟที่แผดเผาดวงจิตทั้งหลาย ให้จมอยู่ใต้อำนาจแห่งทะเลทุกข์ จิตดวงใดก็ตามลูกเอ๋ย ตราบใดที่เรายังหนีไม่พ้นอำนาจแห่งเพลิงไฟ คือกิเลสตัณหากรรมวิบาก สิ่งสมมุติทั้งหลายในวัฏสงสารนี้ เราก็ย่อมเป็นทุกข์อยู่ดี เราจะรู้สึกรุ่มร้อน รู้สึกมืดมิดหาทางออกให้ชีวิตไม่เจอ เรารู้สึกสับสนวุ่นวาย ต้องดิ้นรนขวนขวาย ความรู้สึกเจ็บความรู้สึกปวด ความทุกข์ทั้งหลาย เกิดขึ้นแก่ตัวของเราอยู่เสมอ ทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจบ้าง ไม่ทุกข์กายแต่ทุกข์ใจบ้าง ไม่ทุกข์ใจแต่ทุกข์กายบ้าง เป็นเช่นนั้นอย่างนั้นลูก ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ถ้าหากว่าดวงจิตของเรา ยังไม่ได้รับการ ฝึกการฟอกจิต ให้จิตของเรานี้ตั้งมั่นสงบ ให้จิตของเรานี้เป็นตัวของตนเองสว่างไสว ให้จิตของเรารู้เท่าทันระมัดระวัง กิเลสกรรม ระมัดระวัง สิ่งกระทบต่างๆทั้งหลาย ให้เรารู้ทันแบ่งแยกได้และอยู่เหนือ ตราบนั้นจิตของเราก็จะยังทุกข์อยู่ร่ำไป จะเป็นคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวย จะเป็นคนจนก็ทุกข์แบบคนจน จะเป็น คน ที่เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เป็นอะไรก็ทุกข์ทั้งนั้นล่ะลูก เพราะกองทุกข์คือ รักโลภโกรธหลง คือสิ่งมายาที่ครอบงำจิตทั้งหลาย เพราะทุกข์ทั้งหลาย คือความอยากได้อยากมีอยากเป็น คือสิ่งที่ต้องดิ้นรนขวนขวาย คือสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล่ะลูก ความทุกข์ จึงแบ่งแยกง่ายๆว่า คือกิเลสคือตัณหารักโลภโกรธหลงความอยากและความไม่อยาก คือกรรมวิบากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน การยึดติดลุ่มหลงไปในโลกนั่นแหละลูกคือความทุกข์ ความสุขก็คือ การทำจิตใจของตนให้หยุดนิ่ง การฝึกจิตของตนให้รู้จักนิ่งเฉย วางใจให้ว่างให้เป็นกลาง ฝึกจิตของตน ให้รู้ตามความเป็นจริง ไม่วิ่งวุ่นตามสิ่ง ที่ทดสอบสมมุติต่างๆ ที่เป็น เพลิงไฟแห่งทะเลทุกข์ทั้งหลาย คือสิ่งสมมุติที่จะฉุดดึงให้เรา ไปจมอยู่ทุกข์อยู่ทั้งหลายเหล่านั้น ฝึกจิตของเรา ให้มีพลังของตนเองขึ้นมา ให้จิตนั้น ได้พักผ่อน ได้มีพลังของจิตขึ้นมา ฝึกจิตของเรานั้น ให้เกิดความสุขความสว่างขึ้นมา แล้วปัญญาอันรู้ตื่นก็จะบังเกิดขึ้น ทำให้เราไม่โลภไม่โกรธไม่หลง แล้วตัวของเราที่รู้สึกว่าขาดสิ่งนั้นไม่มีสิ่งนี้ ต้องหาอะไรมาเติมเต็มก็จะ ไม่รู้สึกเช่นนี้อีกเพราะว่า เรามีสิ่งที่มันเติมเต็มอยู่ในดวงจิตของเราอยู่แล้ว คือกำลังของจิต คือความรู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริง เราก็เลยไม่โหยหา ไม่ดิ้นรนที่จะต้องเอาอะไรมาประกอบเพื่ออะไรเพราะเราหาเจอ ความมีอยู่เต็มอยู่ ไม่รู้สึกขาดหายอะไรเลย ไม่ได้ต้องการอะไรที่ต้องเป็นอะไรเลย นอกจากดวงจิตที่สว่างไสว ตั้งมั่นและรู้ตื่น รู้เท่ารู้ทัน อำนาจกรรมกิเลสตัณหาทั้งหลาย ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ทุกข์ ก็คือการคลุกเข้า วนอยู่กับกิเลสตัณหา วนอยู่ในวัฏสงสารนี้รวมแล้วย่อมเป็นทุกข์ลูก สุขก็คือการหลุดพ้น พ้นวัฏสงสารเข้าสู่พระนิพพาน แม้จะเป็นเพียงแค่ ช่วงเวลาสั้นๆที่จิตของเราสว่าง ที่จิตของเรานี้สงบนิ่งไม่คิดไม่คล้องด้วย อำนาจแห่งทุกข์ทั้งหลายเพียงแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้น เราก็ยังรู้สึกว่ามันมีความสุข รู้สึกว่ามันเบาสบายมันว่าง รู้สึกว่ามันดีใช่ไหมลูก ฉะนั้นความสุขคือการ ฝึกจิตของตนให้นิ่งให้สว่างให้เป็นอิสระ ให้ห่างไกลจากกิเลสตัณหากรรมวิบาก สิ่งต่างๆในวัฏสงสารนี้ ฝึกจิตของตนให้รู้ตื่นเช่นนั้นอย่างนั้นลูก พอฝึกจิตของตนให้รู้ตื่นเช่นนั้นอย่างนั้นแล้ว เราก็จะพ้นพบ ความสุขที่แท้จริง เรานี้ก็จะสามารถ ที่จะ ฝึกฝนตนให้เจอกับความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปชีวิตของเรา ก็ย่อมจะเป็นสุขลูกเอ๋ย พระยาธรรมเอ๋ย บุคคลผู้หาความสุขในโลกสมมุติย่อมไม่เจอลูก เพราะสุดท้าย จะเป็นด้าน ที่สุขหรือทุกข์ก็ตาม มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่หลอกล่อให้เรา ไปจมอยู่ในความทุกข์เท่านั้น เพราะมันเป็นเพียงแค่สุขสมมุติ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป เพียงแต่เราโดน สิ่งที่เป็นมายาหลอกว่านั่นคือความสุข หลอกและฉุดดึงเราเอาไว้เท่านั้นแหละลูก บุคคลทั้งหลาย ผู้หาความสุขไปในโลกจึงหาไม่เจอ บุคคลผู้หาความสุขในจิตใจของตน หาความสุขในความเบาความว่างความสว่าง ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตนจึงเป็นสุข ลูกทั้งหลาย ผู้ที่มีเงินทองมากมาย จนอยากจะทำอะไรก็ได้อยากจะไปไหนก็ได้ อยากจะกินอะไรก็ได้สุข ทุกอย่างเพียบพร้อมในแบบของโลก แท้ที่จริงแล้วในใจของเขา ยังรู้สึกขาดอยู่ ยังรู้สึกทุกข์อยู่ แท้ที่จริงแล้ว เขายังรู้สึกว่าหาทางออกทางไปไม่เจออยู่ เพราะสิ่งที่มีที่เป็นเหล่านั้น มันเป็นเพียงแค่ สิ่งที่ได้มาด้วยกายหยาบนี้ประกอบในกายหยาบนี้ แต่แท้ที่จริงในส่วนลึกของหัวใจ ดวงจิตของเขายังขาดที่พึ่งอยู่ลูกเอ๋ย จึงรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายรู้สึกว่า มันยังทุกข์อยู่ จึงต้องหาสิ่งนั้นมาทำสิ่งนี้มาปรุงแต่งแต่สุดท้าย คำตอบมันก็ไม่ใช่หาไม่เจอลูก บุคคลผู้ที่ ทิ้งทุกสิ่งวางทุกอย่าง ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรกับอะไรทั้งหมดเลย มีบ้านอยู่เช่นไรก็อยู่เช่นนั้นไป ตื่นเช้าขึ้นมามีอะไรพอจะกินได้ก็กินไป ดำรงชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดาทั่วไป แต่จิตใจของเขาเป็นบุญเป็นกุศล จิตใจของเขาสว่างและรู้ตื่นตั้งมั่น เขาหาความสุขภายในจิตใจของเขาเจอ บุคคลผู้นั้น เขาก็ย่อมมีความสุข ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ใจของเขาก็สงบดี ไม่รุ่มร้อนเร่าร้อนที่จะเอาอะไรมาเป็นอะไรต้องเป็นยังไง ความคิด ก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่ปรุงแต่ง จิตใจก็สงบดีตื่นขึ้นมากินอะไรก็ได้มีอะไรก็กินไป กินเพื่อให้ได้ดำรงชีวิตอยู่เพื่อสร้างกุศลความดีต่อไปเท่านั้น ไม่ได้ไปกินปรุงตามกิเลสตามศักดิ์ศรี ตามสิ่งที่ตนเองนั้น คิดว่าตนเป็นคนนั้นคนนี้ต้องกินเช่นนั้นเช่นนี้ถึงจะเหมาะสม กับศักดิ์ศรีที่มีอยู่ ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องไปกินตามใจกิเลสตัณหาว่า ต้องกินเช่นนั้นเช่นนี้จึงจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เขากินตามที่มีอยู่ตามที่มี จิตใจสงบ จิตใจนั้นเย็นสบาย เขาย่อมไม่เดือดไม่ร้อนกับชีวิตของเขา ชีวิตของเขาย่อมเป็นสุขสบายดีลูก เพราะเขา มีความสุขภายในคือศีล ธรรมสมาธิปัญญา และเขายังได้ ใส่บาตรทำบุญ ยังใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้ด้วย ฉะนั้นลูกทั้งหลาย ความสุขไม่ใช่สิ่งปรุงแต่งภายนอกลูก เมื่อไรที่ลูกหาความสุขด้วยสิ่งปรุงแต่งภายนอก การหลงไปในโลก ลูกจะมีความทุกข์ขึ้นมา ความสุขนั้นอยู่ภายในจิตใจของลูก เมื่อไรที่ลูกหาความสุขภายในของลูกเจอ เติมเต็มกำลังให้กับจิตของตน ความสุขก็จะก่อเกิดขึ้น เช่นเดียวกันกับวันนี้ ที่ลูกนั้นอยู่ในที่ทำงาน อยู่ในบ้านในเรือน อยู่ในที่ที่ต้องกินต้องใช้ต้องดิ้นรนขวนขวายเยอะแยะมากมาย และจะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ แต่จิตใจกลับรุ่มร้อนเร่าร้อนไม่มีความสุข หาความสงบไม่เจอวันๆมีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ลูกมาอยู่ที่สวนธรรมนี้ มีกรอบเวลาต้องตื่นขึ้นมาปฏิบัติธรรม มีครูบาอาจารย์คอยดูคอยควบคุม ไม่ให้ลูกทั้งหลายเผลอไปตามกิเลสตัณหา ตื่นเช้ามาต้องฟังธรรม ถึงเวลาต้องเข้าปฏิบัติธรรม แต่กลับรู้สึกสบายใจ รู้สึกเบาโล่ง รู้สึกดี รู้สึกมีความสุข รู้สึกเบิกบาน ทั้งที่ที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรให้เลย นอกจากความสุขภายในเท่านั้น แต่ลูกก็ยังหาความสุขเจอ ดีกว่าตอนที่ดิ้นรนขวนขวายอยู่ข้างนอกเสียอีก แม้เป็นเพียงเวลาสั้นๆ ลูกก็ยังสามารถมีความสุขกันได้ ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย ต่อจากนี้ไปบุคคลผู้จะหาความสุข จงหาความสุขโดยการฝึกจิตของตนให้นิ่งให้เบาสบายให้สว่างให้ว่าง ให้เข้าถึงความสุขภายในลูก แล้วสิ่งภายนอกจะไม่มีผลอะไรกับภายในจิตใจของเรา ตราบใดก็ตามที่เรายังหาความสุขไปภายนอกอยู่ ตราบนั้นความผิดหวังความเสียใจ การขาดหาย ความทุกข์ทั้งหลายเฝ้ารอเราอยู่เสมอ เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม พอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดพระยาธรรมเอ่ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าความสุขที่แท้จริง คือการเติมจิตของตนเองให้มีพลังรู้ตื่น คือการหาความสุขภายใน คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ ด้วยการปฏิบัติ ให้ถึงซึ่งวิมุตติหลุดพ้นเป็นขั้นๆไป การที่เรามีความทุกข์อยู่ นั่นเป็นเพราะว่าเรายังจมอยู่กับอำนาจกิเลสตัณหากรรมวิบาก การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ตราบใดก็ตาม ที่ถ้าหากว่าเรายังจมอยู่กับสิ่งนั้น เราก็จะทุกข์ จมมากเพียงใดทุกข์มากเพียงนั้น ลูกพอจะเข้าใจ และรู้จักสุข ทุกข์และพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมนำไปปฏิบัติตาม และมันฝึกฝนตน ให้ถึงซึ่งความสุขที่เป็นบรมสุขอย่างแท้จริงภายในนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ